ยอดงามงามค่ะทุกคนดู รถเยอะมากค่ะ เอ้ย
ขึ้นไปทำไม
สวัสดีค่ะ พอดีไปวัดมานะคะ ก็เลยแวะผ่านมาแล้วเห็นขี้เหล็กงามนะคะ แม่ก็เลยอยากแวะมาเก็บนะคะนี่ยอดกำลังขึ้นเลยไปมีถุงพร้อม แต่ มันเยอะอยู่นะทุกคนแต่หาอันนี้ก่อน นี่ทุกคนดู โอ้แต่ว่าฝนมันตกอ่ะ ซ่า ซ่า เข้าไม่ได้อ่ะ นี่นะคะ คุณนายแม่ มาวัดนะคะ เห็นขี้เหล็กอยู่ข้างทางแวะนะคะ นี่ วัดอยู่แค่ตรงนั้นนะคะ นี่ ขี่รถผ่าน รถก็เยอะเยอะค่ะสวนไปสวนมาดูนะ แต่ว่ายอดงามมากเลยค่ะทุกคนดู นี่ เห็นไหมนู่นดูดิ นาน ตอนนี้หนูยังเก็บไม่หมดเลยอ่ะ โอ้ยรถมาอีกแล้วทุกคนนู่น คุณนายแม่มุดเข้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยว คุณนายแม่คะ โอ้ย มาทำอะไรคะ
เก็บขี้เหล็ก
ไม่เรามาวัดนะ เรา เรามาวัดนะ
ทำบุญเสร็จแล้ว ยอด
โอ้ย
ยอด
ยอดงามงามค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูยอด นี่ดู ยอดงามงามค่ะทุกคนดู รถเยอะมากค่ะ สวนไปสวนมา นี่ นี่ดู นนทุกคน ใช่ อุ้ยแต่ว่าอันยอดต้นนี้กรอบมากเลย เด็ดง่าย นี่ทุกคนดูยอด เอ้ย นี่ โอ้ยทุกคน โอ้ โอ้ย ได้ละ โอ้ยใช้ความยาวของแขนให้เกิดประโยชน์ นี่ค่ะ ดูทุกคนดูอากาศเย็นเย็นสบายดีจังเลยตอนเช้า อืม กลางน้ำเอ้ยอยู่ตรงติดแม่น้ำนะคะ เทมนี่ ดูยอดโอ้ย นี่ค่ะทุกคน หลายคักจ้าอ่อนซ่อน เบิ่ง คุณนะ งามงาม ขี้เหล็ก ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เอ้ยอย่า โอ้ย หนูจะตกน้ำแล้วเนี่ย นี่ ดูยอดดึง มันไม่ออกอ่ะ เอ้ย นี่ค่ะทุกคนน้ำโอ้ยดูน้ำ วิวสวยมากเลยทุกคน ชอบจัง เอ้ยอย่าเขาจะเห็นหนูสาแอบรถอยู่รถ เขาจะเห็นหนูสาแอบรถอยู่รถ ไปไปไปอย่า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  นี่นะคะได้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะแม่บอกว่าเอาแค่หน่อยเดียวค่ะไม่เอาเยอะ นี่ เต็มถุงเลยค่ะก็เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยอันนี้แค่เดินแค่ไม่กี่ต้นเองนะคะนี่ ไปค่ะรถมาค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทัดสวยมากเลยนะคะ ดูนี่ นี่ภูเขาแล้วก็นี่ทางไปวัด แล้วก็นี่อ้าว ขึ้นไปทำไม
เก็บกระดาว
ตายแล้วลูกลงมาลูกรถมา โอ้โห
ลงยังไงอ่ะ
โอ้โหทิวทัศน์แม่
ฮะ
ลงมาเอาตายแล้ววิว
ลงไม่ได้
รถก็มานะคะเนี่ย เอ๊ะแล้วก็อันนี้คือลูกสาวนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ลูกสาวเรียบร้อย
เอาลงหน่อย
แล้วก็เป็นเวรเป็นกรรมแม่ด้วยนะคะ เอาลงยังไงล่ะ
ปีนขึ้นมายังไง
ขึ้นไปยังไงอ่ะ ลงมา เธอนี่เนาะ โอ้โห ตายแล้ว เป็นผู้หญิงนะลูก เราคือผู้หญิงลูก
ผู้หญิงกับผู้ชายข้างเคียง
ไปกลับบ้าน โอ้ทิวทัศน์แม่ ดู ดูทิวทัศน์ แหนดูทิวทัศน์แล้วมาเจอลิง
สุดยอด
เฮ้ย ไป
น่าจะขึ้นได้สูงกว่านี้นะ
พอแล้ว โอ้โห เธออย่าไปหาทำนะลูก
จริงๆก็มา